สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสุภาษิตคำพังเพยสำนวนไทยกันนะคะ สำนวนแรกได้แก่ สำนวน คางคกขึ้นวอ คางคกขึ้นวอหมายถึง คนที่มีฐานะต่ำต้อย พอได้ดิบได้ดีก็มักแสดงกิริยาอวดดีลืมตัว ลืมชาติกำเนิดตัวเอง ดูถูกเหยียดหยามสิ่งที่ตัวเองเคยเป็น สำนวนนี้ใช้เปรียบเทียบกับพฤติกรรมของคนเรา ซึ่งบางคนนั้นพอได้ดีแล้วก็ลืมตัว เย่อหยิ่ง ไม่มองใครไม่ให้เกียรติใคร เหมือนคางคกขึ้นวอ ตัวอย่าง เมื่อคนเราได้ดีมีฐานะ หน้าที่การงานสูงขึ้น ก็เป็นธรรมดาที่จะทำตัวเป็นคางคกขึ้นวอ จากที่เป็นเพื่อนเล่นกัน คุยกันได้ทุกเรื่อง อาจจะเริ่มวางตัวไม่เหมือนเดิม เพราะถือว่าตัวเองมีฐานะดีกว่า มีดีมากกว่า เป็นเรื่องปกติที่เราจะพบเห็นได้ทั่วไปกับคนรอบตัวที่เคยยากจนมาก่อน พอรวยก็จะวางตัวอีกระดับหนึ่ง เจอแบบนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก เวลาเปลี่ยนคนก็มีวันเปลี่ยน มองดูเฉยๆหรือเดินจากไป หรือวางตัวใหม่ คบกันแบบเป็นทางการ ไม่วุ่นวายเรื่องส่วนตัว เวลาคางคกนั่งนิ่งๆ มันมักจะพยายามชูคอชูหัว จนอาจจะดูเหมือนเย่อหยิ่ง คนก็เลยเอามาเปรียบเทียบว่าทำตัวไม่ดี จริงๆแล้วอาจจะเป็นการพยายามดูว่ามีศัตรูหรืออาหารอยู่ที่ใดบ้าง หากไม่ชูคอให้สูงๆ ก็ยากจะมองเห็น ยิ่งไปอยู่บนที่สูงด้วยแล้ว หากพยายามชูคอ ก็จะถูกมองว่าเย่อหยิ่ง แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ ส่วนคนเราก็เหมือนกัน ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิต ก็มีบ้างที่จะทำแบบเดียวกัน จนกว่าจะเข้าใจว่า ลาภ ยศ ชื่อเสียง สรรเสริญ เงินทอง ไม่ได้มีความหมายอะไร ก็จะเปลี่ยนตัวเอง ร่ำรวยเพียงใด ก็จะยังทำตัวตามปกติ ไม่ถึงตัว ไม่ถือตัวเป็นกันเอง สำนวนต่อมา ได้แก่ สำนวน ขิงก็ราข่าก็แรง ขิงก็ราข่าก็แรง เป็นสำนวนสุภาษิตที่ใช้ในการเปรียบเปรยถึงคนสองคนที่มีนิสัยอารมณ์ร้อนพอๆกัน ต่างฝ่ายต่างแรง ไม่มีใครยอมแพ้หรือลดละให้แก่กัน เจอกันทีไรก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ขิงและข่าเป็นทั้งสมุนไพรและใช้เป็นเครื่องเทศสำหรับการทำอาหาร ซึ่งเน้นรสจัด มีรสชาติแรงๆทั้งคู่ เช่นต้มยำ จึงนิยมนำมาเปรียบเทียบกับคนที่อารมณ์รุนแรง ไม่ยอมคน ไม่ยอมใคร และหากคนสองประเภทนี้มาเจอกัน ก็มักจะไม่มีใครยอมใคร ตัวอย่าง ในบ้านในครอบครัวอาจจะมีพี่น้องบางคู่ที่มีลักษณะขิงก็ราข่าก็แรง พี่ก็ไม่ยอมน้อง น้องก็ไม่ยอมพี่ ทะเลาะกัน เถียงกัน มีปัญหากัน เป็นที่ปวดหัวของพ่อแม่หรือคนในครอบครัว